สวัสดีสายช่างทุกคนนะครับ วันนี้เจอ ปัญหาปัญหาหนึ่งนะครับ อ่า หัวฉีด ไม่ทำงานครับ เปิดสวิตช์กุญแจ ไฟมาปกตินะครับ จี้ตรง หัวฉีดทำงานปกตินะครับ แต่เวลากดสตาร์ทรถ ไม่ฉีดน้ำมันครับ อ่านี่ครับ หัวฉีดไม่ทำงานเลยนะครับ อ่าสาเหตุนี้นะครับ กล่องตัวเดียวนะครับ เปลี่ยนกล่องออกเลยนะครับ เอากล่อง ใส่ ใส่ปุ๊บสตาร์ทเลยนะครับ อ่าหัวฉีดทำงานเลยครับ นี่นะครับ ปัญหาแค่กล่องกล่องตัวเดียวเลยนะครับ หัวฉีดทำงาน อ่าอาการนี้ก็ฝากฝากกันด้วยครับ ใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไร ใครที่ยังไม่รู้ก็ เอาไปใช้เป็นวิชาได้ครับ ขอบคุณครับ